แสดงวิธีหาผลบวก 25 บวก 4 วิธีทำบรรทัดแรกตัวตั้ง 25 ตัวบวก 4 ทำการบวกหลักหน่วย 5 บวกด้วย 4 5 กับ 4 จำนวนใดมากกว่าคะ 5 มากกว่า 5 ไว้ในใจ 4 กางออกมา ชูออกมา 4 นิ้วนะคะ นับรวมกัน 5 แล้ว 6 7 8 9 5 บวก 4 ได้ 9 ทำการบวกหลัก 10 2 ไม่มีตัวบวก ยกลงมาตั้งไว้เป็นผลลัพธ์หลัก 10 ได้ 29 25 บวก 4 ตอบ 29